สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage นะครับ วันนี้เราจะพาไปเปิดอ่างเกียร์ CVT ครับในรถยนต์ Nissan Teana แอล สามสิบสาม ครับ กับเคล็ดลับเกียร์ไม่พังไวนะครับ นี่นะฮะ คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ น้ำมันเกียร์ ไส้กรองเกียร์นะครับ แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ เราเปิดนะครับอ่างเกียร์ CVT ตัวนี้ออกมาครับ เห็นไหมครับว่านี่คือภายในของชุดนะครับเกียร์ CVT ครับ และนี่ก็คือก้นอ่างนะครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมเราถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมาปุ๊บ ไม่สามารถถ่ายออกมาได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นน้ำมันที่ตกค้างอยู่บริเวณก้นอ่างนะครับ เห็นไหมครับว่าบริเวณน็อตนะครับที่เราถ่ายได้เนี่ยมันเป็นน็อตที่ใช้วิธีการเติมล้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะนำน้ำมันเกียร์นี่ครับที่อยู่ภายในอ่างเนี่ยออกมาได้ทั้งหมดครับ และนี่ก็คือไส้กรองเกียร์ครับ เห็นไหมครับว่ามีเศษโลหะนะครับติดอยู่ แล้วตัวแผ่นกรองเองนะครับก็มีนะครับความอิ่มตัวแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะกรองได้ดีแล้วนะครับ นี่คือภายในชุดเรือนวาล์วบอดี้ครับ และนี่ก็คือก้นอ่างนะครับ เราแกะออกมาดูนะครับ นี่คือแม่เหล็กนะครับ กลมๆที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มีคราบสิ่งสกปรกเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งสกปรกนะครับที่ตกตะกอนลงมาอยู่บริเวณด้านล่างครับ นี่ครับ แม่เหล็กก็จะดูดเอานะครับ โลหะในกลุ่มเหล็กนะครับ ที่เกิดขึ้นจากการสึกหรอภายในชุดเกียร์ครับ รวมทั้งสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ให้รวมมาอยู่บริเวณก้นอ่าง และนี่นะครับเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ ก็คือไส้กรองเกียร์ที่เป็นกล่องลูกกระดาษด้านข้างของเสื้อเกียร์นะครับ แนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ ทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรครับสำหรับไส้กรองตัวนี้ แต่สำหรับการเปิดอ่างนะครับ เพื่อเปลี่ยนไส้กรองเหล็กนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านใต้ของห้องเกียร์เนี่ยนะครับ จะต้องเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ เท่านี้ก็จะใช้งานเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ระบบไหน จะใช้งานได้อย่างทนทานครับ มั่นใจได้เลยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ประมาณทุก สองหมื่น กิโลเมตร ไม่เกิน สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ รับรองนะครับ เกียร์ทนแน่นอนนะครับ นี่เราเปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์ใหม่นะครับ เข้าไปแทนที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก่อนเราใส่แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อาจจะเลอะอยู่บริเวณด้านข้างและภายในนะครับ เราปิดฝานะครับ ที่เป็นฝาปิดไส้กรองกระดาษที่บริเวณด้านข้างของเสื้อเกียร์ครับ ก็จะเป็นสกรูเบอร์สิบนะครับ เราก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ พร้อม พร้อมทั้งตรวจสอบโอริงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขันนะครับกลับเข้าไปให้ให้แน่นนะครับสำหรับด้านล่างนะครับ ที่บริเวณเรือนวาล์วบอดี้นะครับ เราใช้สเปรย์ทำความสะอาดครับ ฉีดทำความสะอาดบริเวณซอกหลืบต่างๆนะครับ ภายในชุดเรือนวาล์วบอดี้นะครับ ภายนอกนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งครับนะครับ เพื่อเก็บงานนะครับ ก่อนที่จะทำการใส่ไส้กรองนะครับ ที่เป็นไส้กรองเหล็กนะครับ บริเวณก้นอ่างนะครับ แล้วก็นำไส้กรองเหล็กนะครับ มาติดตั้งนะครับ ในตำแหน่งเดิมครับ ตรวจสอบโอริงนะครับว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไหมนะครับ และติดตั้งเข้าไปนะครับ โดยที่ต้องใช้ความพิถีพิถันนะครับ ในการประกอบ เพราะว่าจะมีการเอียงหรือว่าการ เข้านะครับไม่เต็มหน้าได้นะครับเราต้องตรวจสอบให้ดีแล้วก็ขันสกรูนะครับให้ได้ตามค่ามาตรฐานครับเพราะจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับถ้าเราทำไม่ดีนะครับในจุดนี้หรือเราไม่ละเอียดในจุดนี้นะครับก็อาจจะเกิดความเสียหายของชุดเกียร์ได้ครับถ้าสมมุติเราปล่อยรถออกไปใช้งานแล้วนะครับต้องตรวจสอบให้ดีครับบริเวณไส้กรองเกียร์ตัวนี้จะต้องแน่นนะครับแล้วก็ได้ค่าตามมาตรฐานไม่เอียงไม่เบี้ยวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการตรวจสอบนะครับ พร้อมทั้งทำความสะอาดเก็บงานทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งครับบริเวณด้านล่างของเรือนวาล์วบอดี้พร้อมทั้งหน้าแปลนนะครับที่เราจะต้องทำการประกบอ่างเกียร์นะครับ ระหว่างนี้นะครับเราจะทำความสะอาดนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทากาวประเก็นนะครับบริเวณก้นอ่างครับ การทากาวนี้นะครับเพื่อเป็นการเสริมนะครับแล้วก็ป้องกันการรั่วซึมนะครับของ บริเวณน้ำมันเกียร์ที่อยู่ก้นอ่างครับ หลังจากนั้นเรานำอ่างนะครับมาประกบนะครับแล้วก็ขันสกรูนะครับปรับตั้งค่านะครับความแน่นนะครับให้ได้ตามค่ามาตรฐานครับโดยการใช้ประแจปอนนะครับในการกวดนะครับสกรูนะครับทุกตัวนะครับให้ค่าได้ตามค่ามาตรฐาน เราก็จะ กวดน็อตนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตามค่ามาตรฐานนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ประแจปอนนะครับในการกวดรอบสุดท้ายนะครับ เมื่อประกบอ่างเกียร์เรียบร้อยแล้วเราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วทำการเติมน้ำมันเกียร์ครับถ้าทุกอย่างโอเคนะครับก็ กลับบ้านได้ครับสำหรับเคสนี้นะครับ Nissan Teana แอล สามสิบสาม ครับกับการเปิดอ่างเปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับและสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับสำหรับการซ่อมรถหรือการตกแต่งรถยนต์นะครับโปรดติดตามครับ